ไม่ใช่ทางบ้างไต่เขาก็ไปถึงถึงแล้วพอถึงยอดเขาก็ปักกลด การปักกลดก็ทำตามปกติ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าที่เขาวงพระจันทร์นี้มีพระบรมสารีริกธาตุ วันนี้ถ้าพวกเธอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่พอใจของพระพุทธเจ้าพวกเธอจะเห็นพระบรมสารีริกธาตุ ถ้าพระองค์ไหนปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบ ไม่ควรจะไม่มองเห็น ก็เวลานั้นเมื่อถึงแล้วเรียบร้อยแล้วก็เราไม่ได้ห่วงเรื่องการกินข้าวกินปลากับใคร เพราะถือว่าเรากินกับเทวดาได้บนยอดเขาใครจะไปใส่ เวลานั้นคนที่ใส่ บ้านอยู่บนยอดเขาก็ไม่มีบนเชิงเขาก็ไม่มีอยู่ไกล พอขึ้นไปปักเสร็จ มีบ่อน้ำอยู่ไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งพิงโคนต้นไม้ ซึ่งมันร่มดีแล้วก็แล้วก็เย็นสบายสบาย นั่งหลับตาเจริญภาวนานึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าลืมว่าการธุดงค์ จิตจะต้องวางนิวรณ์ทั้งหมด มันมีแต่ว่าจงทำเหมือนคนไม่มีนิวรณ์ นั่นคือไม่นึกถึงมันไม่สนใจในมัน และประการที่สองการไล่เบี้ยฌาน เข้าชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าไล่มา ไล่ไปไล่มาไล่มาไล่ไปให้มันคล่องมันเพลินในฌาน หลังจากนั้นก็ใช้ทิพกุญาบาลจุทิพกุญาณบ้าง จุตูปปาตญาณบ้างญาณแปดประการใช้ไปให้มันคล่อง ให้มันเพลินอยู่ในฌานเพลินอยู่ในญาณ ไม่ใช่ไปชมต้นไม้ต้นไม้ พอส่วนที่สบายใจลืมตาขึ้นมา เห็นใบไม้มีสภาพไม่เสมอกัน ใบไม้หล่นมากก็คิดในใจว่าใบไม้นี่ เมื่อก่อนจะเกิดมันก็ผิดเป็นตุ่มเล็กๆเหมือนกับคนมันก็เด็กที่เราเกิดมาเราเกิดมาเป็นเด็ก ต่อมาก็ค่อยๆโตเข้ามาเต็มที่เป็นหนุ่มเป็นสาว ใบก็เขียวต่อไปใบก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็แห้งเหมือนกับคนแก่ ในที่สุดหลุดก็คือตายเมื่อคนตายเปรียบเทียบกับร่างกายของเรา อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณใช้กับต้นไม้ใช้กับบ่อน้ำใช้อะไรทุกอย่าง มองเห็นทุกอย่างเป็นวิปัสสนาญาณจิตก็ต้องเป็นสมาธิ สมาธิไม่ใช่เข้าไปนั่งเข้าฌานกันอยู่ตลอดเวลา สมาธิต้องทรงตัว วิปัสสนาญาณต้องทรงตัว พรหมวิหารสี่ต้องทรงตัว ต้องระงับนิวรณ์ห้าประการทรงตัว จิตมีการคล่องในสังโยชน์ทั้งสิบประการ คำว่าคล่องคือว่ามีความเข้าใจในสังโยชน์ทั้งสิบประการทั้งหมด ถึงแม้ว่าเรายังจะตัดไม่ได้แต่ก็ต้องคล่อง คำว่าคล่องหมายความว่าสักกายทิฏฐิ อย่างต่ำคือนึกว่าตาย อย่างกลางนึกว่าร่างกายมันจะต้องตายแต่ก็สกปรก มีชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความสกปรกอย่างสูงสุดว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา โดยมากก็จะใช้ข้อสุดท้ายกับข้อที่สอง แล้วก็ต่อจากนั้นไป ก็ความมั่นใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ แล้วก็ระงับอารมณ์ของกามคุณ ทั้งระงับอารมณ์ของโทสะ เล่นฌานให้คล่องแต่ไม่ติดในฌาน ไม่มีการถือตัวคนกับคนคนเหมือนคนคนเท่าคน เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน จิตไม่ฟุ้งซ่านคือจิตวางคิดว่าเวลานี้เราตายเราไปนิพพานกันแน่ เราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเราต้องการเฉพาะนิพพานจุดเดียว นี่คุยให้ฟังเป็นคร่าวๆแล้วก็เดินไปเดินมา หลวงพ่อปานท่านปล่อยทางอัธยาศัย พอเดินเข้าไปในป่า มันเป็นป่ารกชัด ตอนนี้ก็ไปเจอพระองค์หนึ่ง เวลานั้นเวลาประมาณบ่ายสองโมง ท่านกำลังนั่งฉันข้าวอยู่องค์เดียว แต่ว่ากับข้าวมีมากเหลือเกิน มีแกงเป็ดมีแกงไก่มีแกงหมูมีโหจิปาถะกินทักสิบคนก็ไม่หมด ท่านก็นั่งใช้ฉันตุยตุยตุยอายุมากแล้ว อายุประมาณทักสี่สิบเศษ อ้วนอ้วนผิวดำดำ พอเข้าไปใกล้ท่านก็ยกมือไหว้ท่าน ถามว่าหลวงพ่อขอรับ เพิ่งฉันเช้าเลยครับท่านบอกเออ ข้ากินแต่เช้าวะ มันยังไม่อิ่มก็กินเรื่อยไปก็ถือว่าข้ากินข้าวเช้า ก็ถามว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหนครับ ท่านบอกว่าเดิมทีเดียวท่านอยู่ที่จังหวัดอยุธยา แต่ว่าเวลานี้ไม่ได้อยู่ที่นั่นใช่แล้ว ออกมาจากวัดหาวัดอยู่ไม่ได้เขาอยู่ตามป่าตามดง ถามว่าหลวงพ่อครับกับข้าวประเภทนี้หลวงพ่อไปนำมาจากไหน มีหมูเห็ดเป็ดไก่มากมาย ท่านก็บอกเองก็ดูเอาสิ คำว่าเองก็ดูเอาสินั่นหมายความต้องใช้ทิพคุยาน ก็เลยใช้กำลังใจเป็นทิพคุยาน พอใช้กำลังใจเป็นทิพคุยานเท่านั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท หลวงพ่อองค์นั้นกลายเป็นพรหม เป็นพรหมชั้นสูงมาก เป็นพรหมขั้นพระพระอรหัตอรหัตมรรค เป็นพรหมชั้นที่สิบหก แล้วกับข้าวทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของจริงไอ้หมูเห็ดเป็ดไก่ใบไม้ทั้งนั้น พอเห็นภาพอย่างนั้นก็ถามท่านบอกว่า ขอทานอภัยครับ หลวงพ่อเป็นพรหมใช่ไหมท่านบอกเออใช่ ถามว่าหลวงพ่อมาเพื่ออะไร เขาบอกก็ก็มาไปมาเยี่ยมพวกเองกัน ถ้าเห็นว่าพวกเองยังไม่ว่างเขาก็เลยมานั่งกินข้าวที่นี่ เลยบอกว่ากับข้าวแบบนี้ชาวบ้านเขาไม่กินกันครับ เพราะมันเป็นใบไม้บ้างเป็นท่อนไม้บ้างบอกท่านบอกเออมันก็ไม่เป็นอาบัติ ถามว่าพรหมจะต้องกินข้าวหรือท่านบอกไม่กิน แต่ก็ท่านยังไม่แสดงอาการกลายเป็นพรหม ถามว่าท่านเป็นพรหมชั้นที่สิบหกใช่ไหมท่านบอกว่าใช่ ตามความรู้สึกเวลานั้นว่าท่านเป็นพระ อรหัตอรหัตมรรค ก็ถามว่าท่านเป็นพระอรหันต์ได้ยังครับ ท่านบอกยังแค่มรรคอยู่ ยังไม่ได้ผล ถามว่าท่านตายจากคนไปกี่ปี ท่านบอกว่าประมาณสี่ร้อยปีเศษๆ ก็ถามท่านบอกว่าทางการที่จะมาเยี่ยมมีความประสงค์อะไร ท่านก็ตอบบอกว่ามาสงเคราะห์พวกเธอ พวกเธอมาดีมาหวังดีและเดินไปทุกทางที่ไหนก็ใช้กำลังวิปัสสนาญาณด้วยมีสมาธิด้วยมีศีลด้วยมีพรหมวิหารสี่ด้วย กำลังใจตัดสังโยชน์ด้วยอย่างนี้ดีมาก ถามท่านว่าจะจะถ้าอย่างพวกผมเนี่ยจะปณิพานชาตินี้ได้ไหม ท่านก็ตอบว่าการถามแบบนั้นเป็นการถามเป็นเป็นการถามของคนโง่คนฉลาดจะไม่ถามกัน ว่าการจะไปนิพพานและไม่ไปนิพพานไม่ใช่เป็นคำพยากรณ์ของใคร มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติถูกเท่านั้น เคยถามท่านบอกว่าเวลาที่ปฏิบัติเวลานี้ถูกหรือยังท่านบอกว่าถูกแล้ว แต่ความเข้มข้นในร่างกายน้อยไปหน่อย ความเข้มข้นของจิตใจน้อยไปหน่อยถามว่า ขี้เกียจเกินไปใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ใช่ การขยันเกินไปเป็นของไม่ดี จิตต้องปล่อยไปตามอารมณ์มันบ้างอย่าบังคับอย่างเดียว อย่าบังคับให้อยู่เฉพาะกำลังฌาน อย่าบังคับให้อยู่เฉพาะกำลังวิปัสสนาญาณ บางครั้งก็ดูต้นไม้ดูใบไม้ดูดอกไม้ที่ที่แกว่งแกว่งไปแกว่งมาตามกระแสลม สร้างความเพลิดเพลินตามปกติเสียบ้าง จิตจะได้ไม่เครียด เมื่อหลังจากนั้นแล้วก็จับจับสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นวิปัสสนาญาณ ท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าที่นี่มันเป็นป่าไปเที่ยวบ้านฉันไหมเขาบอกว่าไป พอบอกไปท่านบอกเอ้าไปกันได้ทั้งสามองค์ก็เลยไปกันทันที การไปก็ไม่มีอะไรมากเป็นไปไปด้วยอานุภาพของท่าน พอท่านบอกไปได้ละก็ถึงเลย ไม่เห็นอะไรข้างๆเลย พอไปถึงเข้าท่านสวยสดงดงามมาก ท่านก็บอกว่าเดิมฉันอยู่ที่จังหวัดอยุธยาตายมาสี่ร้อยปีเศษฉันชื่อสิงห์ เวลานี้เป็นพระอนาคามี ท่านก็ชี้มาที่อาตมาท่านบอกว่าฉันเคยเป็นพ่อเธอมาหลายชาติ เมื่อเธอปฏิบัติอย่างนี้เป็นที่ชอบใจของฉัน เธอจะไม่กลับถอยหลังอีก คำว่าถอยหลังไปเกิดเป็นมนุษย์จะไม่กลับไปอีก ขอให้ตั้งใจตรงเฉพาะนิพพานเข้าไว้ แล้วท่านก็พาชมสามบดีพรหม ในเขตสามบดีพรหมทั้งหมดกว้างใหญ่ไพศาลมาก น่าอยู่น่าเลื่อมใสท่านถามว่าชอบใจไหม ก็บอกว่าถ้าดินแดนของพรหมนี้ชอบใจแต่ว่าก็ไม่เคยคิดว่าจะอยู่พรหมอยากจะไปนิพพาน ท่านก็ให้แหงนหน้าขึ้นไปดูเห็นนิพพานอยู่สภาพใกล้นิดเดียว ท่านก็พาไปที่นิพพาน ท่านบอกนี่วิมานของเธอ วิมานใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เพราะการก่อสร้างของเธอทุกชาติ เธอสั่งสมบารมีมามาก เคยเคยเธอเคยพบพระพุทธเจ้ามาหลายองค์ จำวิมานของเธอไว้ เวลาที่ใช้กำลังฌานสมาบัติ ก่อนจะใช้กำลังฌานสมาบัติใช้พระวิหารสี่ก่อน และใช้กำลังวิปัสสนาญาณให้ถึงที่สุด คือไม่ต้องการภพทั้งสาม มนุษย์มนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกต้องการนิพพาน ให้ใจมันแน่วแน่แล้วตรงดิ่งมาที่นี่ทันที มานั่งมานอนเล่นให้มันสบายเสียก่อน หลังจากนั้นยังเข้าไปเที่ยวที่อื่น จะไปที่ไหนก็ได้ ก่อนจะหลับมาหลับที่นิพพาน อธิษฐานเวลาตื่นเข้าไว้ว่าเวลาเท่านั้นเท่านี้เราจะลงมา จงทำอย่างนี้ทุกวันอารมณ์จะชิน เมื่ออารมณ์ชินแบบนี้สังขารุเปกขาญาณมันจะเกิดขึ้นเป็นวิธีง่ายๆ แล้วเวลาจะตายจริงๆมันก็จะมาตรงที่นี่ ก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้ผมปรารถนาพุทธภูมิ ท่านบอกว่าไม่มีความหมาย เวลานี้ท่านก็ทำเธอจงทำตามแบบพุทธภูมิไปเถอะ แต่เมื่ออายุสี่สิบปีเศษต้องลาพุทธภูมิ เพราะเวลานั้นจะเกิดมีการผันผลในด้านในด้านพระศาสนาเกิดขึ้นมามาก แต่ก็ไม่ใช่มีใครครับไม่ใช่มีใครก็ทำผิด ทุกสำนักทำถูกหมดถ้าถูกเล็กถ้าถูกใหญ่ถูกหมดก็ไม่หมดเท่านั้น ถูกครบหรือไม่ครบทุกสำนักเขาก็ทำถูกจะไปว่าเขาผิด เพียงแค่ใจเขานึกถึงพระพุทธเจ้าก็ถือว่าทำถูกแล้ว แต่กำลังยังอ่อนเกินไปเขาต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ถ้าคนของเธอ เมื่อสมัยที่เธอเกิดในสมัยก่อนๆ เธอเคยเป็นกษัตริย์บ้าง เป็นแม่ทัพบ้างเป็นรองแม่ทัพบ้าง เป็นพ่อเมืองบ้าง อย่างนี้คนที่คนเขาช่วยเธอมีมามากเพราะเธอปรารถนาพุทธภูมิ พุทธภูมินั้นเธอปรารถนามานานแล้ว แต่ว่าชาตินี้ต้องลาพุทธภูมิช่วยพระศาสนา ช่วยเฉพาะในกลุ่มของเราไม่ใช่คนอื่น คนอื่นจะสอนเขาไม่ได้เขาจะไม่จำ ในเมื่อเขาไม่จำก็ไม่เกิดประโยชน์คนอื่นช่างเขาเขาจำหรือไม่จำก็ช่างเอาแต่คนของเรา แล้วเธอก็จะสามารถขนคนพวกนั้นมานิพพานได้ไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือจากนั้นอีกเล็กน้อยเขาจะอยู่บนสวรรค์บ้างไปพรหมโลกบ้าง แล้วก็ต่อไปเขาก็จะไปนิพพาน เมื่อคุยกับท่านเสร็จท่านก็พาเที่ยวบริเวณของนิพพานท่านก็ชี้วิมานของแต่ละบุคคลองค์นั้นวิมานอยู่ตรงนี้ องค์นี้วิมานอยู่ตรงนี้วิมานมีแล้วทั้งหมด ก็รวมความว่าเวลานั้นก็เลยรู้สึกตัวว่าเอ๊ะเรามีมีมีวิมานที่นิพพาน แต่ว่าการเป็นพระพุทธเจ้าก็มานิพพาน ปรารถนาพุทธภูมิก็มานิพพานปรารถนาสาวกภูมิก็มานิพพาน ในฐานะหลวงพ่อปานท่านแนะนำท่านชวนให้ปรารถนาพุทธภูมิ ก็ขอปฏิบัติตามสายพุทธภูมิก่อน แต่ว่าที่หลวงพ่อเนียมสั่งว่าสังโยชน์สิบประการต้องคล่องตัวก็ต้องทำด้วยเหมือนกัน ก็เป็นนั้นว่าหลวงพ่อเนียมก็ดีหลวงพ่อนงก็ดีหลวงพ่อปานก็ดี ท่านรู้ดีว่ามีความจำเป็นเรื่องการกำจัดสังโยชน์สิบประการ โดยการกำจัดนั้นก็ไม่ได้หมายความเราจะตัดได้ขาดมีความจำเป็นต้องยับยั้งอารมณ์ของสังโยชน์ทั้งสิบประการคือหนึ่งสกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราต้องยับยั้งทิ้งไว้เสีย คือว่ามันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เข้ามาผสมกัน มีอาการฐานที่สองไม่ช้ามันก็ตาย เราไม่เป็นอะไรก็ช่างเรายอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยับยั้งในกามารมณ์ยับยั้งในความโกรธ ไม่หลงในรูปฌานและอรูปฌาน ไม่ถือตัวถือตนแม้แต่กับหมาก็เราเราก็เล่นได้ หมาเล่นกับเราเราก็เล่นกับหมาหน้าหมาตะกายหลังตะกายหน้าก็ปล่อยตามใจหมาเราไม่ถือตัวไม่ถือตน หน้าอารมณ์เราก็ไม่ฟุ้งซ่านหวังนิพพานหวังนิพพานไปที่ไปที่เดียว แล้วเราก็ไม่เห็นว่าพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกดีเราเห็นนิพพานดี เอากันแค่เป็นประเพณีนิยมและประจำใจจะเป็นอรหันต์หรือไม่ไม่สำคัญ หลังจากนั้นเมื่อท่านพาเสร็จจบท่านก็บอกว่า เวลานี้มันสว่างแล้ว ขึ้นไปตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็น ไปพักเดียวท่านบอกสว่างแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อปานจะคอย แต่ว่าหลวงพ่อปานท่านรู้นะว่ามากับฉันนะท่านไม่ใช่ท่านไม่รู้ ก็กลับลงมาที่เดิม พอเข้ากลด ก็เสียงหลวงพ่อปานเคาะกระดิ่งเล็กๆ เป็นสัญญาณบอกให้ออกมาบิณฑบาต ก็ห่มสบงทรงจีวรนั่งนุ่งสบงทรงจีวรตามปกติ ออกบิณฑบาต พอถือบาตรออกจากกลด ก็ปรากฏว่ามีคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนแก่มาก นั่งเป็นสองแถวเรียงรายกันก็บินเดินบิณฑบาตเข้ากลาง แต่ข้าวที่เอามาเหมือนกันหมดคือข้าวสีเหลืองน้อยๆมีดอกไม้คนละดอกใส่บาตร ก็เป็นว่าวันนั้นกินข้าวเทวดากับนางฟ้า พอท่านใส่บาตรกันเสร็จหลวงพ่อปานก็ให้พร ว่าเอวังโหตุ เป็นพรของพระสมัยโบราณที่ท่านให้กัน ทุกท่านก็กราบ ท่านหัวหน้าแต่บอกว่าผมดีใจมาก ที่พวกท่านมาโปรดเพราะว่ากำลังตอนนี้ไปแสงสว่างร่างกายผมจะมีมากขึ้น แล้วองค์อีกองค์หนึ่งที่รองจากหัวหน้าแต่บอกว่าทั้งสามองค์นี้เพิ่งกลับจากนิพพานใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ ท่านบอกก็ดีแล้วก็เพราะที่เป็นอย่างนี้ที่พวกผมจึงมาใส่บาตร ถ้าไม่เป็นอย่างนี้พวกผมก็ไม่มาใส่บาตรท่านต้องเอาบาตรไปแขวนกับต้นไม้ต้องใส่ลูกเทวดา แต่ว่าถ้าจริยาของท่านแบบนี้ท่านไม่ต้องเดินไม่ต้องแบกไปไม่ต้องเอาบาตรไปแขวนกับต้นไม้ จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามจะมีเทวดากับนางฟ้ามาใส่บาตรเสมอ ก็ถามท่านว่าทั้งหมดท่านเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง ทำไมถึงไม่มาในรูปของเทวดานางฟ้าหรือพรหม ท่านบอกมาในรูปเดิมนี่ดีกว่า เมื่อก่อนผมจะตายจากความเป็นคนเพราะรูปร่างขนาดไหนอายุเท่าไรแก่ขนาดไหนนงขนาดไหน ผมมาตามนั้นดีกว่ามีความสบายใจกว่า ดีกว่าที่ท่านที่ให้ท่านเห็นว่าศักดิ์ศรีของผมมันสูง ถ้าการแสดงตนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมนั้นศักดิ์ศรีสูงมากรูปร่างมันสวยเกินไป ไม่ดี หลังจากนั้นท่านก็ลากลับ หลังจากนั้นหลวงพ่อปานก็บอกว่าเรายังจะไม่ไปกันเราจะค้างที่นี่อีกหนึ่งคืน พอตกเวลากลางคืนหลวงพ่อปานก็เรียกเข้าประชุม เวลาประชุมก็ไม่มีการอธิบายอะไรว่าทุกคนเริ่ม เจริญภาวนา จับพุทธานุสติเป็นอารมณ์โดยเฉพาะ ไม่เอาอย่างอื่น เริ่มทำเท่านั้นแหละปรากฏว่าพระบรมสารีริกธาตุ องค์โตกว่าบาทตั้งเยอะ เป็นดาวสว่างจัดขึ้นมาจาก จากเขาวงพระจันทร์ ขึ้นมาจริงๆเวลานั้นเจ็ดดวง แสงสว่างมาก ท่านก็ลอยนิ่งสูงขึ้นไปประมาณทั้งสองสามเท่าหยดไม้ แสงสว่างจัด ในที่สุดก็กลับลงมา กลับมาก็หายเข้าที่เดิม หลวงพ่อปานก็ลืมตา ถ้าบอกว่าทุกคนทุกองค์เห็นพระบรมสารีริกธาตุไหมก็ตอบคำว่าเห็น ท่านถามว่ากี่องค์บอกว่าเจ็ดองค์พระองค์พระพระปานบอกใช่ใช้ได้ใช้ได้ครบ สมาธิดีวิปัสสนาวิปัสสนาญาณดี หลังจากเวลานั้นตอนเช้าหลวงพ่อปานก็ชวนกันถอนกลดเดินทางต่อไปมันเป็นในป่า ท่านก็ไม่ได้บอกว่าในในป่ามันเป็นป่าอะไรไม่ได้ถามกันไม่มีความจำเป็น มันจะเป็นป่าอะไรก็ช่างแล้วก็เดินกันเรื่อยๆมาเวลาเดินมาเทวดาชั้นจาตุมหาราชก็เดินมาด้วย พวกดาวดึงส์ก็มากันมาก ท่านก็ชี้ชมชี้ชมสถานที่ต่างๆในอดีต ชมบ้านชมเมืองในอดีตชมสนามรบในอดีตชมสภาพของคนตายในอดีต ให้ชมคนอื่นนั้นไม่สำคัญไปชมตัวเอง เวลานั้นท่านเป็นไอ้นั่นเวลานี้ท่านเป็นนี่ท่านมารบกับเขาที่ตรงนี้มาฆ่าตรงนี้มาถูกฆ่าตายตรงนี้บ้าง มาฆ่าเขาตายตรงนี้บ้างว่าก็เลยไป ว่าอดีตเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆเป็นสมัยสมัย หลายสมัย พอไปถึงใกล้เขาใหญ่ มาทราบตอนหลังนี่เรียกว่าเขาเรียกว่าชอนเดือ เขาชอนเดือแต่ความจริงถ้าเดินธรรมดาธรรมดาจากพุทธบาทมาชอนเดือนี่ ถ้าจะจะใช้เวลาหนึ่งวันนี้ก็น่าจะแย่เหมือนกัน ถ้านั่นเดินแบบสบายๆสะดวกสะดวกรู้สึกว่าไม่เหนื่อย ให้กำลังหลวงพ่อหลวงพ่อปานบ้างเทวดาท่านช่วยบ้าง พอถึงเขาชอนเดือท่านก็ปักกลดหน้าเขาชอนเดือ เวลานั้นก็ปรากฏว่าว่ามีพระองค์หนึ่งอยู่ที่เขาชอนเดือ พระองค์นั้นท่านก็ออกมารับรอง ท่านรู้จักกับหลวงพ่อหลวงพ่อปานดีมาก เมื่อปักกลดเสร็จพวกเราจะพักเห็นท่านเข้าก็เข้าไปกราบท่านท่านเป็นพระมีอาวุโสแล้ว อายุประมาณสามสิบเศษเกือบจะสี่สิบ พวกเราพอยี่สิบกว่านิดเดียว ถ้าเห็นเข้าท่านก็ชมว่าพระสามองค์นี้ดีเก่งมาก แต่ว่าก็ยังเก่งแค่หากินกับเทวดานี่ท่านรู้ด้วย เมื่อปานถามว่าท่านฉันท่านท่านหากินกับเทวดาหรือท่านหุงข้าวกิน ท่านบอกผมไม่หุงข้าวกินด้วยไม่หากินกับเทวดาด้วย ผมอยู่ด้วยกำลังของปีติ คำว่าปีติคือความอิ่มใจ หลวงพ่อปานถามว่าน้ำต้องฉันไหมท่านบอกน้ำต้องฉัน แต่ข้าวไม่ต้องฉัน ร่างกายท่านสมบูรณ์มากผิวเหลืองสวย หน้าตาดี หลวงพ่อปานถามว่าท่านนิยมอะไร ศัพท์อย่างนี้พวกเราไม่เข้าใจกัน ท่านบอกว่าเวลานี้ท่านกำลังอยู่ในขั้นฌานโลกี แต่ทรงอภิญญาห้า สามารถจะทำอะไรก็ได้ตามชอบใจ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ทำอย่างเดียวก็คืออาหาร ไม่ทำอาหารมาเพื่อกินอยู่ที่ธรรมปีติ พวกเราฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจมาก ก็คิดในใจว่าคนที่อยู่ในธรรมปีตินี้อย่างนี้อย่างน้อยต้องเป็นอรหันต์แต่ความจริงไม่ใช่ แค่ฌานโลกีเพื่อได้อภิญญาโลกีก็สามารถทำได้ แล้วต่อมาท่านก็คุยกับหลวงพ่อปาน ตามเรื่องตำราวของคนแก่อายุไล่เลี่ยกัน หลวงพ่อปานสี่สิบเศษท่านก็สามสิบเกือบจะสี่สิบไปแล้ว อายุอายุใกล้กันมากพวกเราก็มีหน้าที่นั่งฟัง แต่ที่ท่านคุยกันเราไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ท่านคุยเรื่องไอ้นั่นมีที่นั่นไอ้นี่มีที่นี่ โอ้ท่านชี้เข้าไปดูในขุบในเขามีเหว มีทองคำมีอะไรมีผีมีสางท่านชี้ไปที่ไหนแล้วก็พอเห็นด้วย